สวัสดียามเย็นนะคะ วันนี้เราจะมาทำแกงปลีเหนือด้วยกันนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะทุบหัวปลีนะคะ เพื่อง่ายต่อการซอยนะคะ สิ่งที่เราต้องใช้ในการทำแกงหัวปลีนะคะ ก็คือมีกระดูกหมูนะคะ มีใบชะพลู มีมะเขือเทศ แล้วก็มีชะอมนะคะ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมนะคะ เราก็มาเตรียมนะคะ หั่นใบชะพลูไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราจะหั่นมะเขือเทศนะคะ เป็นชิ้นๆ เป็นลูกเต๋านะคะ จริงๆต้องใช้มะเขือเทศลูกเล็กนะคะ มันจะให้ความเปรี้ยวได้มากกว่า แต่ว่าในตู้เย็นมีเท่านี้ก็เลยใช้มะเขือเทศลูกใหญ่แทนลูกเล็กนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาตำพริกแกงนะคะ ใส่กระเทียมนะคะ ใส่ตะไคร้ แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตำๆให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ใส่พริกแห้งลงไปนะคะ พริกแห้งก็ตามลำดับความเผ็ดที่แต่ละคนชอบเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่หอมแดงนะคะ แล้วก็ตำๆๆให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ใส่กะปินะคะ นิดหน่อยนะคะ มันจะช่วยให้แกงของเรามีความหอมมากๆเลยนะคะ จากนั้นเรามาตั้งหม้อนะคะ เพื่อที่จะคั่วกระดูกหมูนะคะ ก็คั่วกระดูกหมูจนสุกแล้วก็หอมนะคะ พอเริ่มสุกเราก็จะใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ เพื่อเราจะลงพริกแกงที่เราตำไว้นะคะ สำหรับพริกแกงนะคะ เราก็คั่วๆๆนะคะ จนหอมกำลังดีนะคะ พอหอมได้ที่แล้วเราก็จะเทน้ำลงไปนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ก็พอท่วมกระดูกหมูที่เราทำไว้นะคะ จากนั้นก็เริ่มเดือดแล้วค่ะ พอเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะใส่เครื่องปรุงนะคะ ในคลิปก็จะมีเกลือนะคะ แล้วก็มีรสดีนิดหน่อย แล้วก็มีชูรส แล้วก็น้ำปลานะคะ เพียงเท่านี้ก็อร่อยมากๆแล้วค่ะ พอน้ำแกงเดือดไปสักพักเราก็ใส่หัวปลีที่เราซอยไว้ตอนแรกนะคะ พอปล่อยไปสักพักนะคะ เราก็จะเปิดฝาแล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ใบชะพลูลงไปนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยชะอมนะคะ ชะอมจะทำให้แกงของเรานะคะ มีความหอมมากขึ้น แล้วก็น่าทานมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วนะ